แต่ก่อนนะเขาเรียกว่าพระบาทหลวงในฐานะที่อาตมาทำอยู่ อาตมาก็เข้าไปอินเดียบ่อยสมัยอดีตถอยหลังไปประมาณ30 ปี 40 ปี เข้าไปในประเทศอินเดียไปสร้างวัด ร่วมกับพระครูประกาศสมาธิคุณ ไปเขาเรียกว่ามฤคทายวันมหาวิหาร เป็นสถานที่ใกล้ที่พระพุทธเจ้าท่านแสดงธรรมเทศนาธรรมจักรกัปปวัตสูตรให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเขาคิชฌกูฏนั้นอยู่ในประเทศอินเดีย อยู่ในเมือง ในกรุงราชคฤห์ อยู่กลางเมืองไม่ห่างนัก แล้วก็อาตมาก็ขึ้นไปประมาณ ไม่สูงประมาณสัก30 นาทีก็ถึงยอดแต่ บนยอดจะมีคนขึ้นไปได้ประมาณสัก100 คนไปนั่งไปนอนกันได้แต่ว่าที่น้อยมาก เป็นที่ที่โพเฉพาะ สร้างกุฏิถวายพระพุทธเจ้าแต่ก่อนที่หลวงพ่อจะได้มาเป็นคิชฌกูฏนั้นนะ มีปัญหามากเขาบอกว่าแม้แต่รอยพุทธเจ้า จริงๆยังไม่มีในเมืองไทยเพราะเราเรียนมา อาตมาก็เรียนมาอย่างนั้น เพราะในหนังสือพุทธประวัติ ก็บอกว่าพุทธเจ้าไม่เคยเสด็จเมืองไทย นะอันนี้มันเพี้ยนไป ความจริงแล้ว อาตมาก็เข้าไปถาม กราบเรียนสมัยนั้น สมเด็จพุทธโฆษอยู่วัดสัมพยา อาตมาก็ถามเรื่องนี้ เราก็คุยกัน อาตมาก็บอกว่าอย่าว่าแต่พระพุทธเจ้า มีพระชนเลยถามว่าในสมัยที่พระพุทธเจ้ามีพระชนอยู่นั้นเมืองไทยเป็นเมืองไทยหรือยัง ที่ว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยเสด็จเมืองไทย ความจริงเลยอย่าว่าแต่พระเจ้ามีพระชนเลยพระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานแล้ว300 ปีศตวรรษที่3อโศกมหาราชส่งสาวกมาประกาศพุทธศาสนาในดินแดนแห่งนี้ ท่านไม่ได้บอกว่ามาเมืองไทย เมืองไทยยังไม่คลอดยังไม่ท้องซะด้วยซ้ำไป ในสมัยนั้นท่านว่ามาในสุวรรณภูมิ ในสุวรรณภูมินั้นมีราชธานีอยู่5ราชธานี คือ1รังกา2พม่า3มอญ4เขมร5ยวน ไทยยังไม่เกิด เพราะฉะนั้น อาตมาก็บอกว่า มันก็อาจจะเป็น ปัจจันชนบท ขึ้นอยู่กับประเทศ อินเดียก็ได้ และในฐานะที่ เราเป็นนักพุทธศาสนา เราจะไปตีความองค์เดียวไม่ได้ เพราะในศตวรรษนี้ มีพระพุทธเจ้าตรัสถึง5พระองค์ เนี่ยมากรัสไปแล้วถึง4องค์จะองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ ดูเท้าของพระองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใหญ่ที่สุดในโลกกว้างถึง เมตรกว่ายาว2 เมตรกว่าเกือบ3 เมตรไม่ที่ไหน และมีเอกลักษณ์บ่งบอก เรื่องราวของ รอยพระพุทธเจ้าอย่างเด็ดชัด เพราะงั้นเราจึงเชื่อแน่ว่า พระพุทธเจ้าต้องมาเหยียบในเมืองไทยแน่นอน ในเมื่อพระเจ้ามาเหยียบที่ไหนนะ ความเจริญต้องมีแก่สถานที่แห่งนั้น เจริญทางด้านไหนคะเจริญทางด้านพุทธศาสนา เพราะเราจะได้เห็นได้ว่าศาสนาพุทธของเรานี่มีความเจริญในประเทศไทยยิ่งกว่าประเทศใดๆในโลกที่ได้ตั้งไป นี่หลวงพ่อจึงมีความเชื่อมั่นอย่างแท้จริง อิเมสักกะเรทุขตะปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ ธรรมะตังทีกรตังหิตายะสุขายะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ จากนั้นก็ เรื่องราวของ พระบาทก็ ขอให้ เราเพียงเท่านี้ขอสวัสดีปีใหม่ จงมีแก่ท่านทั้งหลาย และขออานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐและพรทั้ง8ประการของพระผู้มีพระภาคเจ้าจงได้โปรดบันดาลปกป้องคุ้มครองให้ท่านทั้งหลายจง หมดทุกโศกโรคภัยจะประกอบกิจการอันใดๆขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จกันทุกท่านทุกคนเถิด
สรพงษ์ชาตรีและชาวคณะมีคุณไพรัตน์สังวริบุตรเจ้าของบริษัทดีด้าดาราวิดีโอสามเสียนที่สร้างหนังสร้างละครเนี่ยก็มีความเคารพในรอยพระบาทภูเขาคิชฌกูฏหรือหลวงพ่อเขียนนะครับก็ไปไหว้ทุกปีฤดูเทศกาลที่เปิดให้ไหว้เอาระฆังไปถวาย ครับลูกศิษย์ก็จะจัดพิธีใหญ่โตมโหฬารนะครับท่านได้เห็นที่สรพงษ์พูดวันนี้ถ้าทราบข่าวแล้วก็บอกต่อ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 นะครับใครเคยไปเขาคิชฌกูฏเตรียมฟังข่าวให้ดีนะครับ เขาไปขอโชคขอลาภขอความสุขขอความเจริญที่นั่นศักดิ์สิทธิ์มากขอแล้วสำเร็จทุกรายนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าท่านต้องเคารพด้วยกายวาจาและใจท่านต้องเป็นคนดีนะครับความดีจะส่งเสริมท่านนะครับครับขออนุโมทนาขอบคุณครับ
ผมจะขอร้องทำนองเพลงแรง โอ้ นางเอ้ ย ผมจะขอร้อง ทำนองเพลงแลพี่น้องพ่อแม่ญาติมิตรทั้งหลาย ฟังถึงความอัศจรรย์ อันมากมายรอยพระบาทที่ใครๆกราบไหว้บูชากล่าวถึงเขาคิชกูฏ แห่งเมืองจันทร์คนเขาเล่าขาน มานานแล้วนะ มีเรื่องอัศจรรย์พิสดารนานมา ลี้ลับกังคา มีในตำนานเขาคิดเนชกูฏที่สุดแห่งบุญรอยพระบาทเป็นศูนย์ ถิ่นสถานมีสิ่งเหลือเชื่อโปรดฟังกันแน่จะกล่าวสืบสาน ตำนานความจริงเขาคิดเนชกูฏพิสูจน์เด่นชัดแดนพุทธประวัติ มาสำคัญยิ่ง พระพุทธองค์เสด็จมาเรื่องจริง เพราะมีหลายสิ่ง ปรากฏการณ์ จึงมีเรื่องเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ ทั้งอิทธิฤทธิ์ และปาฏิหาริย์ปรากฏเรื่องเล่า มีมายาวนาน จนเป็นตำนานสืบสานเรื่อยมา เรื่องแรกจะกล่าวนะจะขอเล่าถึงนะอันเป็นเรื่องซึ่ง ผู้คนนากังขาเป็นเรื่องความเชื่อและความศรัทธาอัศจรรย์นักหนา ท่านสาธุชนนะมีคนนะเฒ่า คนแก่มากมายรุ่นตารุ่นยายทั่วทุกแห่งหน ขึ้นเขาได้สบาย เหตุคลายกังวลนะเพราะเหตุแห่งผล นับถือศรัทธา แต่คนหนุ่มหนุ่ม วัยเบญจเพสทำอวดวิเศษไม่เห็นคุณค่าขึ้นเขาคิชฌกูฏโดยไม่ศรัทธาต้องเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วล่าถอยไป จะเล่าเรื่องอัศจรรย์ ให้ฟังอีกหน่อย เอ เล่าเรื่องอัศจรรย์ ให้ฟังอีกหน่อยชาวพุทธนาไม่น้อย นั้นก็จะได้เห็นความศักดิ์สิทธิ์อัศจรรย์ใจรอยพระบาทนั้นใส ไม่ธรรมดา ก็เมื่อปี2513มีชายห้ามทำไม่เข้าท่าขึ้นเขาคิชฌกูฏโดยไม่ศรัทธาเยอยันกล่าวหา ว่าหินอะไร ทั้งรองเท้าเจ้าก็ไม่ถอดแล้วนอนหลับฟอดไปพักใหญ่ๆฝันว่าวิ่งจากที่สูงลงสู่บันไดแต่ที่ไหนได้ตกเขาเสียงดัง ไม่ถึงกับตายแต่ศีรษะแตกวิญญาณไม่แยกทันนะอภัยให้มีสาวงามเด่นสวมรองเท้าเข้าไปแล้วไม่กราบไหว้ จึงโดนโทษทันนะมีลมมาแรงๆมาพัดเอาร่างลอยเคว้งคว้างสาวนางนั้นชนเอาหิน สลบ อยู่ยาวนานเดชะบุญกรรมการ พระบาทรับทัน นี่แหละนะ เป็นความนประมาทร้องดังฟังชัดโปรดจำให้มันต้องเคารพสถานที่ และอย่าดื้อดันถอดหมวกรองเท้าท่านจะพบสิ่งดีๆอีกตัวอย่างนั้นมีมาเล่าวัง อีกตัวอย่างนั้นมีเรื่องเล่าพระภิกษุตกเขา อันสูงเหลือที่ ท่านไม่เป็นไรเพราะท่านปฏิบัติดีศรัทธาบ่งชี้ จะคุ้มครองตน มีแม่ชีคนจีนคนหนึ่ง ถือศีลสาบซึ้ง ชอบสร้างกุศลนมัสการลอยพระบาท ประกาศตนเห็นความศักดิ์สิทธิ์เลิศล้นดลจิตใจ ท่านไม่ยอมลง จากยอดเขาถือศีลยืนยาว ไม่ไปไหนลูกหลานญาติมิตร แน่จึงพร้อมใจสร้างกุฏิไว้ให้ บำเพ็ญทาน ท่านอยู่คนเดียว บนยอดเขา มีเสือนั่งเฝ้า สมัครสมานอยู่เป็นเพื่อนแม่ชี สมาทาน ไม่ห่างไกลกันนั่นคือเมืองลับแล เดี๋ยวนี้แม่ชี ท่านสิ้นแล้ว นางเอ้ย
ผม10 ปีแล้วครับ
อืม
ก็10 กว่าเที่ยวแล้วครับ ครับใจดีครับท่านมีเมตตาครับ
ผมว่าเพิ่งมาครับ
เพิ่งมาเหมือนกันครับเพิ่งมาได้อาทิตย์2
โอ้
อาทิตย์กว่า ก็อยากให้คนรุ่นหลัง
คนที่อยู่
ทำตามแก เมื่อตอนแกมีชีวิตอยู่
อืม
ครับคิดถึงครับ
อืม
ผมเพิ่งมาปีนี้ แต่ก่อนผมทำเขื่อนอยู่ตรงนี้ทางขึ้นหน่อย
อ๋อ
อยากให้เขา มีกำลังใจมาช่วยงาน
ครับ
ในบนเขาเนี่ย
วันละ10 กว่าเที่ยวครับก็ยังคิดถึงหลวงปู่เหมือนเดิมนะครับ
5 ปีแล้วครับ ถ้าขยันก็20 รอบครับไม่สบายใจแล้วก็เสียใจครับ ดีครับใจดีครับ จะให้ครับให้ครับ
เสียใจครับ